การพิจารณารูปนามเป็นปกติทุกเมื่อ กรณีที่เราเป็นผู้ใหม่ ไม่รู้ว่าจะเริ่มที่ไหนอย่างไร จึงขอถามพ่อว่า เราควรจะเริ่มพิจารณาอย่างไรคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ เนี่ยผู้ฟังทั้งหลาย โปรดกรุณา พิจารณาที่ฟังไปนี่ด้วยคือ คือผู้พูดเนี่ยนะ ก็อยากที่จะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานหรือสติปัฏฐานอย่างเดียวกันแต่เรียกได้สองอย่าง ก็ไปสำนักโน้นสำนักนี้ ไปปฏิบัติมากมาย ขอโทษเถอะพูดความความจริง จนหมดที่ไป ในประเทศไทย แล้วมาเทียบกับในพระไตรปิฎก โอ้โหลมแทบจับเลยอ่ะ ไม่มีนะไม่มีที่ปฏิบัติมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีในพระไตรปิฎก อ้าวแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสในมหาปเทสสูตร ฟังจากใครแล้วให้มาเทียบ พระสูตรและพระวินัยคือพระไตรปิฎก ถ้าเทียบไม่ได้นี้ไม่ใช่คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่แท้ ภิกษุนี้รับมาผิดแล้ว เธอทั้งหลายพึงทิ้งคำคำนี้เสียทีเดียว เลยต้องทิ้งทั้งหมด นั่งหลับตาไม่มีในพระไตรปิฎก ท่องก็ตรัสใน ปฐมธรรมวิหาริกสูตรมากด้วยการตรึกมากด้วยการสาธยายอ้าวคิดเอา อย่ามีตัวกูของกูวางวางเสียอย่ายึด ข้อปฏิบัติไม่มี มีแต่คำพูดสรุปของพระผู้มีพระภาคเจ้า เราต้องมีข้อปฏิบัติก่อนตามที่พระองค์ตรัส และพระองค์สรุปแต่นี่ไปเอาที่พระองค์สรุป มาพูด วางเสียอย่ายึดใครวางได้มั้งอะ <laughs> วางเสียอย่ายึดก็เป็นตัวตน ที่ฟังแล้วก็ไม่ได้พิจารณาอะไรเพราะฉะนั้นจะเริ่มที่ไหนนี่สำคัญที่สุด ฟังให้เข้าใจ มีมากพระไตรปิฎกมีมากภาษาไทยมหามกุฏเก้าสิบเอ็ดเล่ม เอาเพียงพระสูตรเดียวไปขอถ่ายเอกสารที่ห้องสมุดไหนก็ได้ตามวัดต่างๆก็มีพระไตรปิฎกเนี่ยไปหยิบเนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วกระดาษกรอบเลยเพราะไม่มีใครอ่าน มหาสติปัฏฐานสูตรพร้อมอรรถกถาอ่านสามสิบเที่ยว ไปไปมามาขีดถูกไว้สามสิบขีด ปฏิบัติตามนั้นรับรองไม่ผิด กายเวทนาจิตธรรมกายคืออะไร อ่าไม่ใช่ว่าเดินหนอยืนหนอนั่งหนอไม่ใช่ กายคืออาการของธาตุ แข็งอ่อนร้อนเย็นไหวตึง ใช่ไหมอย่างที่นั่งอยู่นี่หรือจับ ไอแพด นี่พิจารณาลงไป แข็งรู้แข็งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ เมื่ออ่านเข้าใจแล้วมักจะเป็นผู้หลงลืมสติ เราต้องรู้ตัวทั่วพร้อม คำว่ารู้ตัวทั่วพร้อมหมายถึงว่า รู้ว่าขณะนี้ตัวเราเองมีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามหรือไม่ ถ้าไม่มี ก็พิจารณาลงไปหลงลืมสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ กลับมีสติปัฏฐานก็พิจารณาลงไป มีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ทีนี้ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยนะ การที่จะเป็นผู้มีปกติอบรมเจริญสติปัฏฐานนั้น ยากแสนยาก ที่เปรียบกันว่ายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร <laughs> ยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรเพราะฉะนั้น ขอแนะนำอุปเทศหรืออุบายดำเนินการ เคล็ดวิชา หรือกลเม็ดเด็ดพราย ใช่ไหม อยากเริ่มที่อยาก นี่นะจำไว้นะคำเดียวอยากเนี่ยสำคัญมากเลย เอาอย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยเรา อยู่ดีๆเนี่ยเราจะจับกลืนน้ำลายอะนะเราก็กลืนผู้พรวดเลยทีนี้เอาไหม อย่าเพิ่งกลืน อย่าเพิ่งกลืนมันมีความรู้สึก รู้สึกว่านี่น้ำน้ำลายเราจะกลืนมันจะมีความอยาก อ่า เนี่ยแม้กระทั่งกระพริบตาเนี่ยลองพิจารณาดูดีก่อนที่จะกระพริบตาเนี่ยมันจะมีความอยาก เราอยากกลืนน้ำลายนี่แนะนำนะว่าให้เริ่มที่อยาก เราพิจารณาลงไปอยากไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ แล้วสมมติเรากลืนน้ำลายเมื่อกี้อยากใช่ไหมกลืนน้ำลายขณะกลืนก็มีไหว ไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ พอกลืนไปแล้วรู้สึกสบายใช่ไหมนี่คือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานไม่ผิดพลาดตามพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสมีมาในพระไตรปิฎก ก็พิจารณาสำทับโคลมลงไป สบายใจหลังจากกลืนน้ำลายแล้วก็รู้สึกสบายใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับสบายกายก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่ ขอแนะนำ เริ่มที่อยากก็ได้ ใช่ไหม เริ่มที่ลมก็ได้ไหวนี่มีตลอดเวลาโถลมหายใจลมคืออาการไหว ลมหายใจมีตั้งแต่เกิดจนตาย ลมหายใจเข้าไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับลมหายใจออกพิจารณาลงไป ไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ พิจารณาได้เป็นสิบนาทีนะ ใช่ไหมและขณะนี้เรากำลังมีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามเราก็สำทับเปรี้ยงลงไป มีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ เพราะฉะนั้นอุปเทอุบายดำเนินการของแต่ละคนมีมากมาย เราอาจจะเขียนรูปตัวเราเองมาระบายสีเป็นรูปไฟไหม้ศีรษะติดไว้ที่ห้องพอเห็นพิจารณาสีเห็นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ เราพิจารณาลงไปนี่คืออุปเท อุบายดำเนินการ